ใกล้ตัวคุณผู้ชมนะครับมาตามนัดครับแก้ปัญหาหนี้ก่อนหน้านี้หนี้นอกระบบวันนี้นายกรัฐมนตรีควงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแถลงที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแก้หนี้ในระบบแบ่งเป็นสี่กลุ่มด้วยกัน
ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่กลุ่มไหนฟังข่าวช่องวันดีๆมาตามนัดบ่ายสองนายกรัฐมนตรีนะครับนี่มาหมดเลยครับแล้วก็ซ้ายขวาก็จะเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับมาตรการการแก้หนี้ในระบบเหมือนที่บอกไปครับนายกเนี่ยบอกว่าการแก้ปัญหาลูกหนี้จะขอแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะครับ
เชิญครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน
กลุ่มแรกก็คือ ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
แขกผู้มีเกียรติท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านที่ปรึกษา
สิบเก้า ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาก็คือชำระเงินดีแต่มีปัญหาเรื่องการขาดสภาพคล่องนะครับรัฐบาลจะพักชำระหนี้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยที่เป็นหนี้กับธนาคารออมสินและธกสนะครับซึ่งก็ต้องมีการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ส่วนใครที่เป็นลูกหนี้ เอส เอ็ม อี นะครับสถาบันการเงินของรัฐจะช่วยปรับปรุงโครงสร้างหนี้พักชำระหนี้ทั้งบุคคลธรรมดาและก็นิติบุคคลเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนายกบอกว่าน่าจะช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มนี้ได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าหรือประมาณ หนึ่งแสน คนกลุ่มใหญ่ที่สุดคือกลุ่มที่สองคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นกลุ่มใหญ่จริงๆเพราะว่าเป็นลูกหนี้ที่มีรายได้ประจำเช่นครูตำรวจทหารคุณครูนี่ประมาณ เก้าแสน คนนะครับแล้วใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลแนวทางก็คือว่าถ้าเป็นข้าราชการประจำเขาจะมีการรวมหนี้เป็นก้อนเดียวให้อยู่ที่สหกรณ์แล้วจะมีการหักบัญชีซึ่งจะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยในราคาที่ต่ำและเป็นธรรมส่วนใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลจากเดิมเนี่ยคุณผู้ชมครับจะคิดดอกเบี้ยที่สูงใช่ไหมตอนนี้จะมีการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ ใครที่เป็นหนี้ต้องผ่านหนี้ก่อนครับคลินิกแก้หนี้บัตรเครดิตนะครับก็จะมีการให้ผ่อนชำระสิบปีอัตราดอกเบี้ยที่ทุกวันนี้ต้องจ่ายก็คือ สิบหกถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่เพียง สามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ค่ะทีนี้มาดูกลุ่มที่สามบ้างนะคะอันนี้จะเป็นลูกหนี้ที่มีรายได้ไม่แน่นอนนะอย่างเกษตรกรอย่างน้องๆที่มีหนี้กยศแล้วก็ลูกหนี้เช่าซื้อเนี่ยนะคะ อย่างเกษตรกรเนี่ยประมาณสองล้านคนก็จะมีเรื่องของโครงการพักหนี้เกษตรกรอยู่แล้วนะคะหรือว่าอย่างกยศเนี่ยห้าล้านคนก็จะมีการปรับแผนการผ่อนชำระให้เข้ากับรายได้อย่างบางคนเพิ่งเริ่มทำงานเองนะคะมีการลดดอกเบี้ยให้นะคะแล้วก็มีการถอนอายัดบัญชีลูกหนี้เข้าถึงระบบการเงินให้ผู้ค้ำหลุดจากการค้ำประกันนะคะหรือว่าหนี้เช่าซื้อเนี่ยจะมีสคบมาควบคุมธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์กำหนดดอกเบี้ยเช่าซื้อรถใหม่ไม่เกิน
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ลดดอกเบี้ยผิดนัดแล้วก็ให้ส่วนลดลูกหนี้ที่ปิดบัญชีก่อนกำหนดด้วยกลุ่มที่สี่จะเป็นลูกหนี้ที่มีหนี้เสียคงค้างกับสถาบันการเงินนะคะของรัฐนะก็จะมีลูกหนี้กลุ่มนี้อยู่สามล้านรายนะคะก็จะโอนย้ายหนี้ไปยังบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่ร่วมกับทางรัฐด้วย
ครับ
แล้วก็จัดการบริหารหนี้กันใหม่นะคะนายกบอกว่าระยะยาวจะแก้ปัญหาระดับโครงสร้าง
ต่อการทำงาน
ยกระดับการให้สินเชื่อที่เหมาะสมและเป็นธรรม
บางรายเป็นหนี้เสียคงค้างเป็นเวลานานจนขาดโอกาสในการ
โดยสถาบันการเงินต้องคำนวณอัตราดอกเบี้ยตามความเสี่ยงของลูกหนี้ค่ะ
ประกอบอาชีพ ดังนั้นการดูแลลูกหนี้
ปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมกันต้องไม่เกินร้อยละ
ในระบบที่ประสบปัญหาจึงถือว่า
สิบห้าและปิดจบหนี้ให้ได้ภายในห้า
เป็นวาระแห่งชาติ
ปีเลยนะ
โอ้โห
เน้นย้ำด้วยว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมาแก้ปัญหาหนี้ทั้งระบบ
รัฐบาลนี้จะให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้ต่อการทำงาน
ให้จบในรัฐบาลนี้ค่ะ
บางราย รัฐบาลนี้จะให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้ ทั้งระบบ ทั้งการจัดการกวาดล้างหนี้นอกระบบ และการดูแลลูกหนี้ในระบบ ให้ได้รับสินเชื่ออย่างเหมาะสมและเป็นธรรม การดำเนินมาตรการให้สำเร็จได้จะต้องอาศัยความร่วมมือจากลูกหนี้เจ้าหนี้และหน่วยงานต่างๆหลายภาคส่วน ผมจึงมอบนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้มาร่วมกันแก้ไขหนี้ทั้งระบบ ให้จบ ภายในรัฐบาลนี้
ส่วนเรื่องค่าแรงขั้นต่ำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานถอนเรื่องปรับครับปรับขึ้น
ค่ะ
สองถึงสิบหก บาทคุณผู้ชมครับนายกบอกว่าแม่มันน้อยเกินไปหรือเปล่ากระทรวงแรงงานบอกเดี๋ยวไปให้ไตรภาคีคุยกันใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะปรับได้หรือเปล่านะครับเสนออีกทีก็ประมาณ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ
ค่ะ